สวัสดีปีใหม่นะครับ ลูกชิ้นทำเองนะครับ ลูกชิ้นทำเองนะครับ ลูกชิ้นปั้นสดนะครับ 50ครับ อันนี้ดีกว่า เดินกลับใจเหลือ ไม่เป็นไร ลูกชิ้นยังไม่ได้ ครับลูกชิ้นปั้นสดนะครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับพี่
เป็นลูกชิ้นหมูปั้นสดครับ
อ๋อครับ
ได้ไหม
อันนี้ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ผงชูรสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้ปกติมีขายที่ไหนอีกไหมครับผม
จะมีด้วยกัน8สาขา ชื่อร้านชิ้นปั้นสดครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่คือส้มตำ ลูกชิ้นทำเองนะ ลูกชิ้นทำเองนะครับ
นี่ยังปั้นกันไม่หยุดเลยนะครับผม ดูกันชัดๆครับปั้นกันสดๆอย่างนี้ครับ ปั้นจริงทำจริงครับ ครับ ลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากครับผมชิ้นปั้นสด